สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พับกบพวกเราอีกแล้วนะครับอ๋อเลยฮะ
พบกับครับผม พบกับพวกเราครับทีมงาน GreatBiker นะฮะ
ครับผมแน่นอนเจอพวกเราสองคนเนี่ย มักจะนำเอา
สิ่งดีๆ
สิ่งดีๆครับผม
ในชีวิตมานำเสนอ อันนี้เรามีอุปกรณ์ Riding Gear หนึ่งอย่างที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้
ครับผม รีวิวด้วยเหรอ
รีวิวรีวิวนะฮะ
ครับผม ก่อนครับผม
ครับผม
ว้า
โอ้ไปสักไกลใช่ไหม
นึกว่าไปนู่นนะดีนะไปโกเก่านี่
เออ นี่ครับกับถุงมือการ์ดข้อยาว Roleff RO สามสิบเจ็ด นั่นเอง
ต้องบอกกันเลยว่า
ครับผม
ถุงมือคู่นี้เนี่ย
ครับ
มีความพิเศษมากๆ
พิเศษยังไงบ้างครับผม
ก็ยี่ห้าสามสิบก็เป็นธรรมดา
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพิ่มข้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ครับผม
เออ
ถุงมือรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่า
อ่าครับผม
ทนความร้อน
คุณสมบัติคุณสมบัติพิเศษของเขาคือทนความร้อนนะฮะ
อย่างแรกเลยทนความร้อน อย่างที่สองมีความยืดหยุ่นสูง
ยืดหยุ่นสูงครับ
อย่างที่สามเนี่ย
คือ
ทนทานต่อแรงเสียดทาน
ครับผมมา
นะฮะ ปกป้องข้อมือเรา
มืออ่ะ เดี๋ยวเราแกะห่อให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้ดีด้วย ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับถุงมือนะฮะถุงใส่
ครับผม ถุงมือใส่แล้วไม่ใช่ไอ้บ้านี่ อันนี้ อันนี้
อ๋อ อันนี้มันถุงใส่ถุงมืออันนี้มันคือถุงมือครับผม
ครับผม อันนี้ไม่จำเป็นครับไว้ก่อน กองไว้กับพื้นก่อนอ่ะกองไว้ตรงนั้น
อ่ะวางวางวางไว้อ่ะ วัสดุอุปกรณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ
อ่า ครับผม ผลิตมาจากหนังวัวแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นหนัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ได้ไงว่าแท้ครับผม
ลองชิมดูฮะ
โอ้โห โอ้
<laughs> ไม่ใช่
คนเรานะ เออ
ทั้ง ทั้งตัวผมถอดมาเลย
หนังวัวแท้นี่ดมกลิ่นก็รู้ครับ
ใช่ครับผม
จะจะจะมีกลิ่นของความเป็นธรรมชาตินิดนึง
ครับผมผมต้องดึงดาวด้วยใช่ไหมครับ ถ้าดมแล้ว
ครับผม อ่ะ
อ่ะ
การตัดเย็บเป็นไง
กระตัดเย็บเป็นแบบตะเข็บคู่
น่า
อ่านี่ครับ ตะเข็บคู่ของเขานะครับ
อ่ะโชว์ โชว์ให้กล้องนู้นนะ
นี่โชว์โชว์ครับตะเข็บคู่นะฮะ
น่า
ก็จะทำให้แบบมีความทนทานนะครับ ตามรอยแนวของอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม ก็ไม่ปริไม่แตกง่ายว่าไง
ใช่ผม
อ่า
จุดเด่นคู่นี้ก็คือตรง ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะฮะ
ครับผม
มีเขาเรียกว่ามี มีมีอากันมือ
กันมือแหกเหรอ
กันมือฉีกมือฉีก
มือฉีก อ่า
มือฉีกครับผม
ครับผม
นะฮะ ก็เย็บติดกันหนึ่งเป็นชิ้นเดียวนะฮะ
อ่า
แล้วก็เรื่องของจุดกาดเรามาดูจุดกาดบ้าง
ครับผม
จุดกาดเป็นอ่า ที พี ยู
ครับผม
ครับ ผลิตมาจากอ่า โพลียูรีเทน
อ่า
นะเขาก็มีตั้งแต่
ที่ถักทอมาแบบหกเหลี่ยมเป็นแบบรังผึ้ง
ตรง ครับรังผึ้งเป็นแบบการกระจายแรงที่ดีนะครับผม
อ่าเวลาเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
ก็กระจายแรงทำให้ อ่า
เขาเรียกว่าอะไร ลดแรงอ่ะเป็นการกระจายแบบลดแรงลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ ครับผมลดรายได้ด้วย
ลดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแม่
ไม่เกี่ยวเออ มีกี่จุด
มีกี่จุดเหรอ อ่ะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
ไม่ไม่นับนับจุดใหญ่ๆจุดใหญ่ๆครับผม
อ๋อ ก็ ก็มีตรงนิ้วนะฮะ
หลังมือ หลังมือด้วยหลังมือก่อนเลย
อ่าหลังมือ หลังมือ หลังมือ แล้วก็ตรงข้อนิ้ว
อ่า
ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ แล้วก็ตรงพิเศษ มีตรงอุ้งมือกับสันมือด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็มีตรง
ข้อมือ
ข้อมือนะฮะข้อมือ
พิเศษสำหรับรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้เลยครับ มีตรงข้อมือด้วย
อาร์โอ สามเจ็ด นั่นเอง
ครับผม
วัสดุภายใน
ข้างในภายในเป็น
โพลีเอสเตอร์
โพลีเอสเตอร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณสมบัติ คุณสมบัติโพลีเอสเตอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าซึมซับเหงื่อได้ดี
ครับผม ใช่แล้ว
ระบายความร้อนได้เยี่ยม
ระบายอากาศได้ดีด้วยคือเรื่องของเรื่องของกลิ่นเรื่องของอะไรเนี่ยคือแทบจะไม่มีให้เห็นเลยทีเดียว
ครับผม ขอดมกัน
ดมเลย มันใหม่อยู่
เอาละเออเออกินใหม่ไงกินใหม่
มันใหม่อยู่ ต้องลองใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน อ่า กินใหม่กินใหม่ ก็ตามภาษาของถุงมือการ์ดข้อยาวนะครับต้องมีสายรัดข้อมือ
ครับ อ่า
อ่า ครับผมเดี๋ยวเราจะ
หรือ ลิลิชแบนอย่างเงี้ยเหรอ
ทดลองให้ดู wristband
จ้ะพระคุณ
จ้ะ
เออ
ก็อาจจะนี่นะฮะ ใส่นี่อ่านี่
เฮ้ยใส่เวลาใส่มันต้องใส่ให้ตึงๆใส่ให้มันแบบนี่นี่นี่ใส่ไปเออให้มันรัดอย่าให้เลือดมันเดิน
ใส่ตึงๆ นี่ตึงๆอ่า อืม
อ้าวไม่ใช่นี่แล้วก็พอใส่ปิดปุ๊บนะมันจะมีเขาเรียกว่าติ่ง
อ่า ครับผม ครับผม มี มีเขาเรียกว่ามี มีแง่ง
กะโอ้โห
หนักกว่ากูอีก
เป็น เออ
เออ คือเป็นแบบส่วนปิดนะฮะ
นี่
การหลุดนั่นเองนะครับ
นะ
นี่ก็จะ
สองจุดนี่
สะบัดยังไงก็ไม่หลุด
ไม่หลุดนะฮะ
นี่ฮะ
แต่พอไม่ใส่สายห้างเท่านั้นแหละ
สายรัดครับผม
ครับผม
พอไม่ใส่สายรัดนะครับ
เป็นไง นี่นี่โอ้โหพอคุณโบกเป็นแท็กซี่เลยเออ
แน่ เป็นไงอ๋อ รถเมล์รถเมล์
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักแข่งในสนามนะฮะหรือว่า
ครับผม
biker ทั่วไปนะชอบใช้มาก
ก็นิยมใช้มากครับผม
รุ่นนี้นะฮะ
นะ
สามอย่างที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้ครับคุณปั๊มครับ
ครับผม แน่นอนคือวันนี้เราจะไม่ขับขี่ละ
อ่า
เราเราเขาเรียกว่าคือมันดีอยู่แล้ว
ครับผม
คือเราไม่ต้องมาขับรีวิวให้โลกมันนุ่มสบายอะไรไง แต่เรามาทดสอบเรื่องของความทนทานของมันดีกว่า
อืม อย่างแรกเลยทดสอบความเหนียวก่อน
เหนียวเออความเหนียวก่อนอ่ะ
ไม่ค่อยจ่ายตังค์ไง
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เหนียวนี่
เลยเหนียวอ๋อ ดึงก่อนเลย
ดึง
อ่าดึง
เอาดึง
อ่าไม่ไปว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห
อืม แล้วเสื้อใส่หลายวันด้วยนะ
ผมบอกเลยว่าผมเคารพพี่มาก
ครับผม
ครับผมทำขนาดเนี้ย
พอแล้วยัง
ยังยังเดี๋ยวต้องดึง
ยังยังอ่ะอ่ะดึง
ไม่ไม่ไม่เห็นภาพอืม
นี่ผมทิ้งน้ำหนักตัวนะครับนี่นะครับ
ครับผมอืม
นี่ครับ
ไม่ใช่เล่นๆครับผม
นี่นะครับนี่
ไม่ใช่ถุงมือนะครับมันนี่แหละครับเออ
มา อ่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทดสอบความเหนียวแล้วเนี่ยซึ่งคุณปั๊มก็ไม่ได้จ่ายตังค์แล้วเนี่ย
ครับผม ครับผม ไม่ใช่เหนียวอย่างนั้นไอ้บ้า
เดี๋ยวเราจะไปจำลองการประสบอุบัติเหตุโดยการที่ให้คุณปั๊มขี่สักร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็คว่ำโชว์
แล้ว
ดูซิว่ามือคุณปั๊มจะเป็นยังไง
เหรอ
จำลองเอาพอนะ
อ๋อ จำลองจำลองอ่าจำลอง
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ครับผม
บ้าเพื่อ
เพื่ออะไรนะ
ทดสอบ
ทดสอบ โอ้ ไม่น่าจะได้นะ เออ ไม่ work เราไปทำที่อื่นดีกว่าไหมไปดิไปดิเร็วเร็ว เอาละครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบแรงเสียดทานของถุงมือ Roleff อาร์ โอ สามเจ็ด คู่นี้กันนะครับ ไปเลยครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ อ่ะ ด้านข้างมือบ้าง ไม่เป็นไรนะฮะ มีรอยนิดหน่อยนะครับ อ่ะไปต่อครับผมไปต่อครับ อ้าวไปต่อขึ้นถนนใหญ่เลยบ้า <laughs> เอาพร้อมนะ นี่ฮะเป็นรอยนะครับแต่ว่าไม่ถึงข้างในนะฮะ อ่ะลองดูอันนี้อีกทีหนึ่ง เอาละครับตอนนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราทดสอบกับพื้นที่ถนนทางเรียบไปนะครับมือเละเป็นอย่างนี้นะครับ เละไปอย่างนี้นะครับมือข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย นะฮะ ปึ๊บปึ้ง ไม่เป็นไรนะครับมีรอยนาฬิกานะครับ ไม่เกี่ยวนะฮะ เนี่ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบ ในพื้นผิวที่แบบถูกขรุขระดูบ้าง นะว่าจะเป็นยังไงไปลุย เอานะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่พื้นผิวขรุขระกันแล้วเรามาลองกันเลย โอ้โหหินหินหิน โอ้โหโอ้โหดินแดง เปื้อนนะฮะเปื้อน แค่เปื้อนเปื้อนนะฮะอ่ะเราลองดูด้านข้างบ้าง โอ้ยโคลน เปื้อนนะฮะเปื้อน โอเคมีรอยฉีกนิดหน่อยนะครับ โอเคเรามาดูที่ด้านของหลังมือบ้าง ขอบอกเลยว่า ไม่รู้สึก ถึงความเจ็บอะไรเลยนะครับ รับรู้ได้ถึงแค่การแบบ ไถลไปกับพื้นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะถุงมือดูกันเลยดีกว่าว่ามือเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับดูท่านี้เลยแล้วกัน นะฮะปึ๊บ
พองเลย
อ้วนอ้วนอ้วน ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับ จากห้านิ้วไม่เหลือสามนิ้วอย่างนี้นะครับไม่เหลือนะครับเหมือนเท่าเดิมนะครับห้านิ้วเหมือนเดิม
ต่อไปเราไปทำอะไรครับ
ต่อไปนะครับเราจะ advance ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเรื่องของความทนทานในเรื่องของ ความร้อนด้วยการ เผาฮะ ลองดูครับผม
ครับผมหลังจากที่เราเอาไปทดสอบทั้งการกระชากลากถูกันเรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายครับที่เราจะทดสอบกันในวันนี้ เผาเลย พร้อมกันแล้วนะฮะ วันๆอยู่เหมือนกันครับไปลองดู นะฮะ จัดการเลยครับผม นี่ฮะ น้ำมันที่คุ้นเคยนะฮะ ฉีดครับผม จุดครับ โอ้โห โอ้โห ร้อนครับ ยังไงฮะ โอ้โห นี่นะฮะ เป็นไงฮะ โอ้โหเป็นไงครับผม เผากันสดๆครับผม นี่ หนังทนมากครับผม อาจจะมีร่องรอยของ อ่า พลาสติกนะครับ ที่มีการไหม้นะครับแต่ว่าหนังไม่เป็นไรนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราเสร็จสิ้นการทดสอบแบบสมบุกสมบันฮฤโหดเหี้ยมเกรียมกันมาแล้ว
นี่ผมว่าเท่าที่ทำการรีวิวมาเนี่ยผมว่า
อ่า ครับ
ตอนนี้สุดๆแล้วแหละ
ครับ คนดีๆเขาไม่ทำกันนะฮะทำอย่างนี้นะ
เอ อจุดไฟเผาระเบิดภูเขาเผากระท่อมถนัดนักละเออครับผม
เผากระท่อมนะ หนังอลอง เรามาดูคู่แรกกันก่อนข้างแรกคือข้างขวาที่ผมเอาไปทดสอบในการแบบเอาไปถูสไลด์บนถนนถนนแบบถนนทางเรียบ
ครับ อ่า กับ
ถนนคอนกรีต ถนนลาดยาง แล้วก็มีถนนขรุขระ มีหิน มีทราย มีดิน มีโคลน
ก็ถ้าเป็นสภาพถนนจริงๆก็คือทุกสภาพถนน
ทุกสภาพถนน
ในประเทศไทยแหละ
อ่า ที่เราจะเจอกัน
บนโลกใบนี้
ยกเว้น ยกเว้นในแม่น้ำเท่านั้นเอง
ถนนในแม่น้ำไม่มีครับผมเป็นไง
ไม่มีนะโอเค จะบอกเลยว่ามือเนี่ย คืออย่างที่เห็นไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็คือปกติทุกอย่างแต่ว่า
ครับผม อาจจะมีบวมบ้าง
มีอันนี้อ้วน ไอ้บ้า ย้ำจังเลยเดี๋ยวเรื่องนี้อ่ะ
เออ
เรามาดูถุงมือก่อน ก็มีรอยฉีกขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ คือขาดจริง
อ่า
แต่ว่ามันไม่ทะลุถึงข้างใน เพราะด้วยการตัดเย็บแบบสองชั้นนะครับ
ครับผม
เพราะว่าข้างในเขาจะมีอีกชั้นหนึ่งซับไว้ด้วยนะฮะ
อ่า ครับ นะ
เขาจะแบบว่าไม่ขาด
ครับ
ถึงข้างใน
อืม
มือก็ก็เลยจะไม่เป็นอะไร แล้วเรื่องของการ์ด
อืม
ที พี ยู เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
ผมบอกว่ากระจายแรงได้ดีมากเลยนะเพราะแทบจะไม่รู้สึกถึงการกระแทกเลย
อืม ตอนที่เราทดสอบเนี่ย
อ่า
ใช้ระยะเวลาในการถูเนี่ยนานพอสมควร
นาน ไม่ร้อน ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกแสบ
ครับ
ไม่รู้สึกถึงการแบบ เขาเรียกว่าอะไร รั้งของมืออ่ะ
เป็นการจำลองเกินจริงว่าแหละ
เออเกินจริงเลยแหละผมว่าเกินจริงนะ
อ่า
เพราะคงไม่มีใครล้มเร็วขนาดนั้นนะ พูดถึงนะเออ
นานด้วยเออ
นานด้วยนะฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้นะผมว่าต่อให้ถุงมือมันฉีกขาดไปนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไร มันเปลี่ยนใหม่ได้แต่มือเราเนี่ย
ครับ
พอมันเสียไปแล้วเนี่ย มันซ่อมยาก ผมบอกเลยมัน
เป็นไงฮะ
มันทำยาก มันทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม
มันทำยากด้วย
ทำ ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมยากเออรักษามันยากเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงรักษาว่างั้น มาดูของผมบ้างไหม
อ่า มาดูของคุณบ้าง
ของผมนี่จุดไฟจุดไฟอ๋อครับผมจุดไฟเผานะฮะ
อืม ไฟจุดไฟจุดไฟ ครับผม
ผมลองเอามือทดสอบนะฮะ
อ่าทั้งทั้งแบบใส่กับแบบไม่ใส่
ใส่ เอาแบบใส่ก่อนแล้วกัน
อ่าแบบใส่ก่อน
ความร้อนที่ถูกเผาจากถุงมือไปถึงมือเราเนี่ย
ครับกว่า
ความกว่าจะรู้สึกร้อนเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินะเอามาพูดถึงหนังวัวเนี่ยมีการหดตัวอยู่บ้าง
อ่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่อง ธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ
อ่าครับเพราะว่าเป็นหนังวัวแท้นะครับ
ครับผมในส่วนของพลาสติกเนี่ย
อืม
ก็จะมีการละลายอยู่บ้างเป็นบางจุด
เพราะว่ามันด้วยองศาของเขาที่มันมาถึงแบบจุดเดือดของเขาแล้วเนี่ยเออ
ครับ ใช่ใช้เวลานานเลยทีเดียวแหละอุ้งมือนะฮะ
ครับผม
ที่อาจจะต้อง
อ่าเราเราจุดไฟเผากัน
ใช่ใช่
รุนแรงมากนะครับ
ก็มีรอยอยู่บ้างแต่ในเนื้อในจริงๆแล้วก็
มีรอยครับมีรอย
ไม่เป็นไรเลย
ครับผม
นะฮะนอกจาก
มือคุณทศเป็นไงบ้างครับ
ก็ดำอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผม
ไม่ใช่อันนี้มันตากแดดครับผม
<laughs> ไม่เป็นไรเลยครับผมนะ
อ่าครับผม
ผมว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงๆเนี่ย
อ่า เอาอยู่
เอาอยู่แน่นอน
สบายสบาย
ครับผม
ครับผม
อ่ะบทสรุปเป็นไงครับ
ก็ต้องบอกเลยว่า สมรรถนะขนาดนี้
อ่า
ก็ต้องสมกับราคาของมัน
ราคาเท่าไหร่ครับผม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถติดตามไปที่แฟนเพจของ
ผม อืม Roleff Thailand นั่นเองนะครับผม
Roleff Thailand ได้นะครับผม
สำหรับวันนี้ล่ะ
ก็ต้องขอตัวไป
รักษามือเฮ้ยไม่ใช่ดิอ่า
ไม่ใช่ครับผม เอาคู่ถุงมือคู่นี้ไปใส่ขับรถมอเตอร์ไซค์ของเราก่อน
อ่ายังใช้ได้อยู่นะ
อ่า ยังใช้ได้อยู่
ครับผม
ผมยังใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะพัง
อ่า
อ่าครับผม
โอกาสหน้านะครับเราจะมารีวิวถุงมือหรือว่าอุปกรณ์ Riding Gear อันไหนนั้นติดตามชมกันครับผม
ครับผม ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับคุณปั๊มครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมโดดลงน้ำนี่เลยนะครับ
ครับผม ทำไมครับร้อน
ร้อนครับผม
ครับผม